ยินดีต้อนรับสู่รายการ Retro Rides Review รายการที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปดูยานยนต์สุดคลาสสิกและทันสมัยไปพร้อมกัน วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวแบบละเอียดของ Honda PCX 160 ปี 2025 สกูตเตอร์ยอดนิยมที่ยังคงครองใจคนเมืองด้วยดีไซน์ที่เฉียบคม สมรรถนะที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และฟีเจอร์ที่ล้ำสมัย ถ้าคุณกำลังมองหาพาหนะคู่ใจที่ทั้งเท่ สบายและประหยัดในชีวิตประจำวัน PCX 160 อาจเป็นคำตอบของคุณ เมื่อมองภายนอกสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความโฉบเฉี่ยวสไตล์ Honda ที่ชัดเจน Honda ไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์ของ PCX 160 ไปมากนักในปี 2025 แต่ได้ปรับรายละเอียดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ DRL แบบบูรณาการทำให้หน้าตาดูไฮเทคขึ้น บอดี้ด้านข้างไหลลื่นจนถึงท้ายรถช่วยเพิ่มทั้งความแอโรไดนามิกและความสวยงามโดยรวม รายละเอียดต่างๆ ถูกประกอบอย่างประณีตสีตัวถังดูพรีเมียมมากขึ้นไฟท้ายและไฟเลี้ยว LED ก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้เรียบเนียนและสปอร์ตยิ่งกว่าเดิม ตัวรถยังคงโครงสร้างแบบ step-through ที่ใช้งานสะดวก และเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้สบายขึ้น เมื่อมาดูภายใน Honda ก็ยังคงใส่ใจในรายละเอียดไม่แพ้กัน หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลชัดเจนด้วยแสงไฟสีฟ้ามีข้อมูลครบทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางนาฬิกาและทริปมิเตอร์ระบบสมาร์ทคีย์ช่วยให้สตาร์ทและปลดล็อกโดยไม่ต้องใช้กุญแจ เพิ่มความสะดวกและดูไฮเทคที่เก็บของใต้เบาะขนาด 30 ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆ และยังมีช่องเก็บของด้านหน้าพร้อมพอร์ตชาร์จ USB Type C สำหรับชาร์จมือถือขณะขับขี่ ด้านสมรรถนะ Honda PCX 160 มาพร้อมเครื่องยนต์ 157cc 1 สูบระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังประมาณ 15.8 แรงม้าซึ่งแม้จะดูไม่เยอะบนกระดาษแต่สำหรับการใช้งานในเมืองถือว่าเหลือเฟือ การเร่งเครื่องลื่นไหลตอบสนองดีใช้เทคโนโลยี ESP บวกที่ช่วยให้เครื่องยนต์ทรงพลังขึ้น ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษน้อยลงความเร็วสูงสุดประมาณ 115 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่บนทางด่วนหรือแซงรถในช่วงเร่งด่วน การควบคุมรถก็เป็นอีกจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้าม โครงสร้างเฟรมแบบ Double K รอดีล้อให้ความแข็งแรง มั่นคงล้อหน้า 14 นิ้วล้อหลัง 13 นิ้วช่วยให้การทรงตัวดีเยี่ยมแม้ขับที่ความเร็วสูง ช่วงล่างหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีขับบนถนนขรุขระก็ยังรู้สึกสบาย ระบบเบรกมีดิสเบรกหน้าพร้อม ABS และดรัมเบรกหลังช่วยให้เบรกมั่นใจในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือระบบ Idling Stop ที่จะดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่ง และสตาร์ทใหม่ทันทีเมื่อบิดคันเร่ง ช่วยประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสียอย่างได้ผล ในเรื่องความประหยัดน้ำมัน PCX 160 ทำได้เฉลี่ยประมาณ 45-50 กิโลเมตร ลิตรแล้วแต่ลักษณะการขับขี่เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สำหรับราคานั้น Honda PCX 160 ปี 2025 มีให้เลือกหลายรุ่น โดยรุ่นเริ่มต้นราคาประมาณ 91,900 บาท และรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบ ABS และ Smart Key อยู่ที่ประมาณ 17,500 บาท เมื่อเทียบกับฟีเจอร์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามากในกลุ่มสกูตเตอร์พรีเมียม ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ผสานดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีทันสมัยขับขี่สนุกและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Honda PCX 160 ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในปี 2025 ขอบคุณที่รับชม Retro Rides Review แล้วอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และคลาสสิกที่น่าสนใจอีกมากมายในครั้งต่อไป